โอ้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แวะมาคันหลัก ฮัมนะคะ ท่าเรือค่ะ ท่าเรือเล็กๆนะคะ Luleå Sweden ค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะ รถเยอะมากเลยนะคะ ปกติแล้วรถจะไม่เยอะนะคะ Hej hej alla, tittare, alla följare här Kallax hamn, Luleå, Sweden. Den här är bara några grader. Det var verkligen kommer regn snart. ฝนตกเร็วๆนี้แล้วค่ะ <laughs> ใครว่างก็แวะเข้ามาเป็นเพื่อนหน่อยนะคะ พูดคุยค่ะ ดูนะคะ ท้องฟ้าอีกทางหนึ่งก็มืดครึ้มเหมือนฝนจะตก Andra sidan var fin. อีกทางหนึ่งก็สวย อีกทางหนึ่งก็มืดครึ้มนะคะ จะไปด้านไหนดี เขาก็จะมารถเยอะนะคะ เขาก็จะ ขึ้นเรือนะคะ ไป บ้านพักร้อนกันนะคะ โอ้ สวยไม่เคย Luleå Sweden นะคะ ท่าเรือเล็กๆ อันนี้ท่าเรือแต่เขาไม่ได้หาปลานะคะ คือท่าเรือ หรือว่าจะหาปลาด้วย ไม่เคยเห็นนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสันทัดทางนี้เท่าไหร่ จะไปทางอื่นซะมากกว่า เซ็นไลท์นะคะ ไลฟ์สด พาโชว์ค่ะ โอ้แต่เขาก็เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อนะคะ เป็นไข่ปลานะคะ ที่กิโลละ ราคาเป็น กี่หมื่นนะ กี่หมื่นบ้านเราอะกิโลละ6,000คราวนะคะ ปีที่แล้ว โอ้ยหนาวนะคะ หนาวเย็น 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 โอ้ย <laughs> ต้องค่ะ สวัสดีค่ะ ใครว่างก็แวะเข้ามาเป็นเพื่อนหน่อย ไม่มีใครมาสรัญญาก็จะไปแล้วนะคะ อื้อฮือดูนกนะคะ นกนางนวลนะคะ นก เขาเรียก เขาร้ายมากเลยนะคะ เขากลัวเราจะไป เอาลูกเอาไข่เขาหรือเปล่า <chuckles> เดี๋ยวไปดูตรงที่มาของนก เมื่อกี้ยังอยู่กับมันแจ๊กแจ๊กแจ๊ก เย็นนะคะ เย็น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  เย็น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  เย็นเย็นเย็น <chuckles> ดูธรรมชาติ ฮัลโหล <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ ดูนะคะ เขาร้องไอเราก็ Hey กุมัน ฮัลโหลกุมัน วางไข่หรือเปล่าคะ <chuckles> อย่ามาจิกฉันนะ <chuckles> มันน่ากลัวมากเลย โอ๊ย เอ๊ะ เน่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 โอ๊ย <chuckles> เขาจะทำอะไรเราอะ <chuckles> โอ้โอ้ไม่ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว <chuckles> <laughs> อะไรอะ โน่นๆๆค่ะ โอ้ ดูนะคะ โอ้ เอ้า โอ๊ย กลัวอะ ไม่มีอาหารนะคะ ไม่มีอาหาร <chuckles> เขากลัวเรา เขากลัวเราไป เอาไข่เขาหรือเปล่าคะ โอ้ น่ากลัวมากเลย ครั้งแรก โอ๊ย <chuckles> เดี๋ยวๆเขาจะ เอาแล้ว เดี๋ยวโดนนกจิกค่ะ ไปแล้วค่ะ <chuckles> <chuckles> เขาวางไข่นะคะ <chuckles> <laughs> โอ้ ตายแล้ว <chuckles> เขาไม่ใช่จะกินอาหารนะคะ กลัวเราเอาไข่เขาค่ะ เขาวางไข่ค่ะ โอ๊ย ขอโทษๆ เออ นะ โอ๊ย ก็ยังพูดอยู่นะคะว่าเขา ดูสิคะ อือ โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ครั้งแรกเลย อืม <chuckles> เขากลัวเราเอาไข่เขานะคะ โอ้ หัวใจจะวายขวัญเอ้ยนก โอ้โดนนกไล่ครั้งแรกค่ะ <chuckles> ไอ้ก็มัน โอ้ย ไม่มีปลาหรือว่าเขาจะคิดว่าเราจะให้อาหารเขาหรือเปล่าคะแต่เห็นเขาวางไข่นะคะเขากลัวเราเอาไข่เขาอะค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะใครเอ่ยอุ๊ยมาดูนกค่ะ โอ๊ยใจหัวใจวายหมดเลยค่ะเขาวางไข่นะคะ เขาร้ายนะคะถ้าเราไปใกล้เขาอะค่ะเมื่อกี้อะ ตกใจหมดเลยค่ะ <chuckles> โอ๊ยครั้งแรกในชีวิตโอ๊ยเขาถ้าเขาจิกก็จะเจ็บนะคะ <chuckles> โอ๊ยกลัวก็กลัวอยากถ่ายก็อยากถ่ายนะคะ <chuckles> เขากลัวเราเอาไข่เขานะคะเขาจะร้ายมาก อืม เออ โอ๊ยอา อ้าวเหรอคะโดนมาแล้วเหรอคะอุ๊ย เออ <chuckles> เออ ชื่อ Saranya นะคะชื่อ Saranya ค่ะโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ๊ย ดึงสนเจอมาแล้วเหรอคะโอ้บอกหน่อยค่ะ เขาร้ายใช่ไหมคะโอ๊ยนี่ค่ะครั้งแรกเลยนะคะเพราะว่าเห็นเขานอนวางไข่ <chuckles> <chuckles> โอ๊ยน่ากลัว ครั้งแรกเลยแก๊กๆๆใส่เราเลยเดี๋ยวโดนเลยนะเนี่ย <chuckles> เออขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจหรือว่ามาคอมเมนต์นะคะโดนมาแล้วเหรอคะเจ็บไหมเอ่ย <laughs> หวังว่าจะไม่ <chuckles> หวังว่าจะไม่โดนเจ็บนะ โอ๊ยใจหายหมดเลยค่ะโอ๊ยดูๆๆๆ <chuckles> เออ ใจหายหมดเลย อ๋อชื่อโดนเหรอคะโดมโดมนะคะโดมโอเคค่ะ ชื่อ Saranya ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะยินดี ต้อนรับนะคะ <chuckles> เดี๋ยวว่างแล้วจะกลับไปแวะชมนะคะว่าทำอะไรเอ่ย เรียกโดมค่ะโอเคค่ะโดม ได้ ไม่ใช่ โดนอ๋อ โดมอ๋อโดมนะคะโดม ถูกต้องนะคะโดมค่ะ อยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศคะ <chuckles> อันนี้ Luleå Sweden นะคะเมืองเล็กๆอันนี้เป็นเมืองเล็กๆเขาเรียกคันหลักนะคะไข่ปลาขึ้นชื่อ คันหลักคันหลัก เอาเงียบแล้วเอาเขาวางไข่ค่ะ <chuckles> ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ เดี๋ยวนั่นเห็นไหมคะนั่นเขากำลังวางไข่ดีๆเนาะเราเดินไปใกล้เขาไง <chuckles> สุดยอด เออ อ๋อ โดมมาแล้วครับ คิดว่าโดนมาแล้ว อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณโดมเนาะ คุณโดมค่ะ คุณโดมนะคะ <chuckles> คิดว่าโดนมาแล้ว <giggles> คิดว่าโดนนกจิกมาแล้วเสียอีก โอ๊ย เย็นมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ <chuckles> อากาศเย็นเย็น โอ๊ย <chuckles> ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตรงนี้แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ